สวัสดีนะทุกคน วันนี้วันที่ 28 เมษายนนะ แล้วก็เป็นวันเกิดของคุณแม่ของไนล่าด้วย แล้วไนล่าโพสต์ไว้ว่า Happy Birthday นะคะคุณแม่ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็หนูจะอยู่กับคุณแม่ให้นานที่สุด แล้วแม่ก้อยก็โพสต์ขอบคุณนะทุกคน ขอบคุณไนล่าแล้วก็พ่อของเขาด้วย แล้ววันนี้นะทุกคนคุณเขาก่อนที่จะไปโรงพยาบาลก็ทานข้าวชิวๆคนเดียวไปก่อน แล้วที่ว่าต้องไปโรงพยาบาลนะทุกคนเหมือนกับว่านิ้วเนี่ยหายแล้ว คุณเขาบอกว่าจะซ่าได้แล้ว แต่จริงๆแล้วก็คือซ่ามาตลอดแล้วนะทุกคน ไม่ได้เกี่ยวว่านิ้วหายหรือไม่หายเลย แล้วหลังจากนั้น daddy นิกกี้ก็ไปหาลูกสาวนะทุกคน ไปหาน้องวีเดล แล้ววันนี้ก็คือแบบว่าญาติมาเยอะมาก หลานๆน้องๆของคุณเขาก็คือมาหมดเลย แล้วแต่ละคนนะทุกคน คือโตเป็นสาวเป็นหนุ่มกันหมดแล้วด้วย คุณเขาก็เลยดูเป็นลุงไปเลยจริงๆนะทุกคน แต่ว่าตอนคุณลุงอยู่กับวีเดลนะทุกคน ก็คือดูอบอุ่นมากน่ารักมาก คงจะเห่อหน้าดูเลย เราชอบลุคนี้มากเลยทุกคน
ดีดีลี่ เออ อารมณ์ดี วันนี้หนูอารมณ์ดีค่ะ นะ เล่นกับ daddy ด้วยอารมณ์ดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊าย
บ๊ายบายเร็ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยสิ
แล้วตอนดึกๆนะทุกคนคุณเขาดูบอลด้วย คุณเขาบอกว่ายินดีด้วยนะครับเก่งมากชื่นชมจากใจเด็กผี ไม่ได้กวนตีนนะยินดีด้วยจากใจ มันก็เป็นจริงๆนะทุกคนคือ Liverpool เก่งมาก ชนะไป 5-1 เลยนะทุกคน แล้วก็ปีนี้นะไม่ใช่แค่เป็นแชมป์ปกตินะทุกคนคือเป็นแชมป์สมัยที่ 20 เก่งมากจริงๆ ส่วนอันนี้นะทุกคนคือเป็นตัวเต็มของคลิปที่คุณเขาถ่ายกับพี่ต้นหอมนะทุกคน ก่อนหน้านี้คือปล่อย teaser มานิดหน่อยแล้วนี่ก็คือตัวเต็ม เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะฮาแค่ไหน
มึงจะไหม น้องกูตายผมมึง มาดิ มาอุ้ยแกแค้นแผ่นน้องของกู มานี่อรอนักนะมาเฮ้ย กูจัดมึงแทนน้องของกูกูจะให้มึงคางชื่อน้องของกู
กูจิกหัวกูเองได้พอแล้ว
อย่าคิดอินนี่นะอย่าให้รู้ว่ามึงคิดออกไปจากบ้านของกู โอ้ย
โอ๊ยทำไมมึงออกจากห้องน้ำเร็วจังวะ
อยากรู้ไหมล่ะเพราะอะไร เพราะว่าฉันกินนี่สคิปไฟเบอร์ไง
ในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของสกิปไฟเบอร์ตอนนี้มีจำหน่ายทั่วทุกภาคไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกเจอกับสกิปไฟเบอร์ได้ นี่คนใต้อะ
คนใต้ครับ
คนที่ไหนอะ
คนสู้ครับ
สุราษฎร์ธานี
สุราครับแต่อยู่ที่สุราษฎร์
เอ้ย อยู่สุราษฎร์ธานีหรือว่าจะเป็นคนใต้ที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงกันนะคะ ไปหาซื้อสกิปไฟเบอร์ได้แล้วนะคะ ที่ร้านบ้านเภสัชมีในจังหวัดสุราษฎร์ 12 สาขา สังเกตป้ายฟ้าๆเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาดูพรีเซนเตอร์สวยๆนะคะ เข้ามาซื้อเข้ามาหาสุขภาพดีๆ แล้วหาซื้อได้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองค่ะ กับสกิปไฟเบอร์
ไปเลยที่บ้านเภสัชสกิปไฟเบอร์ร้อยแรง
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย